ข้อที่หนึ่ง ต่อมาฮะปัญหาที่สองอาจารย์จะแบ่งเป็นปัญหาด้านโครงสร้างรายได้ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น อ่าสวัสดีครับนักศึกษาครับ เนี่ยก็เป็น Unit ท้ายๆแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะพูดถึง ปัญหานะครับของการคลังท้องถิ่นนะครับเพื่อที่ว่าเราเรียนเรื่องปัญหาเพื่อที่จะไปแก้ปัญหานั่นแหละครับว่าเราจะพัฒนาระบบการคลังท้องถิ่นของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นได้อย่างไรครับเนี่ยก็คือเป็นไปตามชื่อรายวิชาของเราเลยนะนักศึกษาแต่วันนี้จะขอพูดถึงปัญหาให้นักศึกษาได้เห็นภาพก่อนอย่างนี้นักศึกษาครับในกรณีของไทยนะนักศึกษาเห็นได้ว่าอาจารย์จะพูดถึงอยู่เสมอว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยมันมีการกระจายอำนาจใช่ไหมฮะโดยเฉพาะเรื่องของการคลังเนี่ยก็กระจายมาด้วยนับตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์เป็นต้นมานะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กรท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าในเรื่องขององค์กรท้องถิ่นห้ารูปแบบนั้นนะที่ที่เกิดขึ้นนะก็จะมีพรบที่จัดตั้งอย่างเช่นพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ กรุงเทพพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาอย่างเงี้ยฮะ หรือแม้กระทั่งพระราชบัญญัติสภาหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่านี้เป็นเป็นกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดตั้งอยู่แล้วแล้วก็อีกกฎหมายประเภทหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงนักศึกษาฟังก็คือพระราชบัญญัติที่กำหนดพระราชบัญญัติกำหนดแผนและก็ขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ฮะเกี่ยวกับการคลังหมดเลยนะเกี่ยวกับการคลังหมดเลยทีนี้อย่างไรก็ตามครับนักศึกษาแม้ว่ากฎหมายจะเขียนมาขนาดนี้ก็ตามมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นว่าระบบการจัดสรรรายรับรายจ่ายงบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยมันก็ยังไม่สอดคล้องฮะกับ ไม่สอดคล้องไม่สอดรับกับเกณฑ์การจัดประเภทภาษีที่มันเหมาะสมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเทศฮะเนื่องจากเนี่ยสภาพท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากเลยเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเพราะข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นเราลองขับผ่านอำเภอหนึ่งผ่านไปที่อำเภอหนึ่งแล้วก็มองไปที่อบตที่อยู่ข้างทางนะความเจริญเนี่ยแตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นการจัดเก็บภาษีเนี่ยก็มีผลที่ แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สอดคล้องครับมันไม่สะท้อนกับภารกิจที่ต้องทำนะในแต่ละท้องที่เนี่ยภารกิจมันแตกต่างกันภารกิจเองก็ไม่สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับงบประมาณที่ได้รับกับก็ไม่สอดคล้องกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายไป เหล่านี้ฮะอาจารย์ขอแบ่งจำแนกเป็นปัญหาให้เห็นภาพดังนี้ถ้าอาจารย์จะแบ่งปัญหาอย่างแรกเลยอาจารย์จะแบ่งเป็นปัญหาเชิงนโยบายครับกล่าวก็คือว่ารัฐบาลกลางใช่ไหมครับเขาจะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายการพัฒนาการบริหารประเทศรวมถึงการถ่ายโอนนโยบายและก็ภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่ง ก็จะเป็นไปตาม แผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะก็จะมีด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคมและก็การรักษาความสงบเรียบร้อยด้านการวางแผนด้านการเสริมการลงทุนพาณิชยกรรมการท้องถิ่นด้านการบริหารจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้ครับเป็นภารกิจฮะด้วยความที่เราลองฟังภารกิจเหล่านี้ดูโหมันเป็นเรื่องที่เยอะพอสมควรนะครับเมื่อมันเป็นเรื่องที่เยอะครับมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากครับให้ภารกิจเหล่านั้นนะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ด้วยความที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแต่รายได้ของแต่ละท้องถิ่นดันมีน้อยไม่เท่ากันเพราะนั้นปัญหาจึงเกิดขึ้นครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็เลยจัดเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในเชิงนโยบายที่เป็นผลกระทบต่อการคลังท้องถิ่นข้อที่หนึ่ง ต่อมาฮะปัญหาที่สองอาจารย์จะแบ่งเป็นปัญหาด้านโครงสร้างรายได้ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะซึ่งในส่วนของโครงสร้างรายได้เนี่ยนักศึกษาจะเห็นได้ว่าสัดส่วนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต่อรายได้สุทธิของรัฐบาลนะครับอันนี้ก็มีข้อมูลพื้นฐานอ้างอิงมาจากสำนักนโยบายการคลังและก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับว่าสัดส่วนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต่อรายได้สุทธิของรัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีแต่เรากลับพบว่าสัดส่วนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันมีการเพิ่มจากรายได้ที่เป็นเงินอุดหนุนเป็นหลักแปลว่ารายได้ที่มันเพิ่มขึ้นของท้องถิ่นเนี่ยเงินอุดหนุนเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะแต่เป็นเงินที่ท้องถิ่นจัดเก็บมาหาเองเนี่ยอาจจะมีได้น้อยเพราะฉะนั้นนี่ก็นับว่าเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ท้องถิ่นเนี่ยจะต้องรอเงินอุดหนุนจากรัฐบาล เท่านั้นนะครับพอท้องถิ่นต้องรอเงินอุดหนุนจากรัฐบาลถ้าปีไหนที่รัฐบาลไม่มีสภาพคล่องหรือรัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้เงินเยอะในด้านอื่นๆอย่างนี้ก็จะเกิดผลกระทบต่อท้องถิ่นแล้วนะนี่ก็เป็นปัญหาข้อที่สองนะครับต่อมาครับ ปัญหาข้อที่สามครับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการคลังของท้องถิ่น ตรงนี้เราก็พยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการคลังของท้องถิ่นนะแต่ว่าก็ ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังครับว่าองค์การบริหารส่วนตำบลและก็ เทศบาลเนี่ยในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลและก็เทศบาลนั้นมีการจัดเก็บรายได้สมมติว่ามีรายได้สูงนะครับกรณีนี้ฮะเขาจะได้รับเงินอุดหนุนทั่วไปมากกว่าท้องถิ่นที่มีการจัดเก็บรายได้ต่ำเวลาส่วนกลางให้ส่วนกลางให้อย่างนี้ครับในเมื่อคุณเก็บได้สูงคุณก็ได้รับเงินอุดหนุนสูงในเมื่อเก็บได้ต่ำคุณก็ได้เงินอุดหนุนที่มันน้อยกว่าท้องถิ่นที่มัน เก็บได้สูงอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นไอ้ตัวที่สูงอยู่แล้วเมื่อได้รับเงินอุดหนุนสูงมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปไอ้ตัวที่เก็บได้ต่ำแต่ได้รับเงินอุดหนุนต่ำมันก็ถูกฉีกขาดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างท้องถิ่นต่างๆนะเมื่อมีความเหลื่อมล้ำกันขึ้นนะแล้วก็ยิ่งถูกฉีกขาดมากเท่าไหร่อีกท้องถิ่นหนึ่งก็พัฒนามากขึ้นอีกท้องถิ่นหนึ่งก็เหมือนถูกกดขี่ต่ำลงแล้วณวันหนึ่งท่านนักศึกษาต้องไปเที่ยวหรือไปอุดหนุนไปเยี่ยมชมท้องถิ่นสองท้องถิ่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาถามว่าเราอยากจะไปที่ไหนเราก็ต้องตอบครับว่าเราก็คงอยากจะไปที่ที่มันมีความพร้อมมากกว่าห้องน้ำห้องท่าก็ดีท้องถิ่นนั้นโอ้บ้านเมืองสะอาดมีการจัดกิจกรรมจัดบริการสาธารณะกิจการบ้านเมืองก็บริหารกันได้อย่างเป็นกิจการที่ดีเราก็อยากจะไปตรงนั้นครับเมื่อเราไปตรงนั้นทุกคนก็คิดเหมือนกันครับก็ไปที่ตรงนั้นแล้วไอ้ที่ตรงนี้ฮะที่ตรงนี้ก็แทบไม่มีคนอยากไปเพราะฉะนั้นรายได้ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะนี่คือปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาที่สามครับทีนี้ฮะมาดูปัญหาต่อมาปัญหาที่สี่ครับปัญหาความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัญหาความสามารถในที่นี้เป็นเรื่องปัญหาในเรื่องของการบริหารครับแน่นอนครับว่าบุคลากรแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็มีความสามารถที่มันแตกต่างกันบางคนก็เป็นคนยุคเก่าเวลามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามไม่ทันพอตามไม่ทันเนี่ยเอออีกที่หนึ่งดันเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรู้จักคริปโตรู้จักเงินบิตครับบิตรู้จักหมดเลยแต่อีกที่หนึ่งยังพิมพ์พิมพ์ดีดอยู่เลยฮะเนี่ยก็เป็นปัญหาด้านบุคคลนะในเรื่องของบุคลากรอันนี้ก็เป็น จัดเป็นปัญหาในเรื่องการคลังเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าบุคลากรเนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนวัตกรรมในเรื่องเทคโนโลยีและการจะทำอะไรเนี่ยในเรื่องของเกี่ยวกับความรู้ความสามารถมันก็ จะช้ากว่าเขานิดหนึ่ง ต่อมาปัญหาข้อที่ห้านะครับ ปัญหาเรื่องการจัดสรรรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการจัดสรรรายได้เนี่ยของท้องถิ่นเนี่ยมันมีปัญหาหลายประการนะครับประการแรกก็คือเกณฑ์การจัดประเภทภาษีที่มันเหมาะสมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับต่างๆตามสภาพความเป็นเมืองความเป็นท้องถิ่นเนี่ยมันมีผลต่อขนาดการจัดเก็บครับอย่างเช่นถ้าเป็นท้องถิ่นที่อยู่ในห่างไกลออกไปเป็นท้องถิ่นขนาดเล็กอย่างเงี้ยการที่เราจะขยายรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มีรายได้มากขึ้นมันก็เป็นไปได้ยาก เมื่อเป็นไปได้ยาก เราก็ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นครับทำไมอาจารย์กล่าวอย่างนี้ครับเพราะว่าฐานของรายได้เนี่ยมันเป็นตัวที่เพิ่มขนาดของภาษีไงครับอย่างเช่นถ้าอาจารย์มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทท้องถิ่นของอาจารย์ก็คงไม่สามารถจัดเก็บภาษีจากอาจารย์ได้แต่ถ้าอาจารย์สร้างรายได้มีมูลค่ามีเงินตั้งหนึ่งล้านบาทยกตัวอย่างนะเขาก็สามารถจัดเก็บภาษีจากอาจารย์ได้มากขึ้นทีนี้รายได้ของอาจารย์ที่มันเพิ่มมากขึ้นมันมันมาจากไหนอ่ะมันก็มาจากการพัฒนาท้องถิ่นนั่นเองแล้วการพัฒนาท้องถิ่นมันจะมาได้อย่างไรมันก็ต้องดูว่าท้องถิ่นนั้นมีความพร้อมหรือไม่อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างครับถ้าอาจารย์อยู่ในท้องถิ่นที่มันห่างไกลครับการที่จะพัฒนาระบบเศรษฐกิจการที่จะดำรงการกิจการค้าขายในท้องที่ของอาจารย์เนี่ยโอ้ รายได้เป็นไปได้ยากมากเลยเพราะฉะนั้นภาษีรายได้ที่อาจารย์มีอาจารย์อาจารย์ก็จะมีรายได้อยู่เท่าๆเดิมท้องถิ่นก็จะเก็บภาษีจากอาจารย์ได้แค่เท่าๆเดิมเงินก็ไม่เข้าสู่ท้องถิ่นนะเพราะฉะนั้นเงินก็ไม่มากขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเมืองมันพัฒนาครับการเก็บภาษีก็จะเพิ่มขึ้นตามรายได้ที่อาจารย์มีตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์กล่าวได้ว่าในเรื่องการจัดสรรรายได้ของท้องถิ่นเนี่ยที่มาจากเรื่องของภาษีเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับความห่างไกลนะตามขนาดของท้องถิ่นนะเห็นไหมฮะนี่คือประการแรกในเรื่องของการจัดสรรรายได้และประการที่สองครับเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันก็ไม่สะท้อนต่อภาระหน้าที่ในพื้นที่มันก็ทำให้องค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีขนาดรายได้ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมีฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงเนี่ยการจัดเก็บภาษีการจัดเก็บรายได้เนี่ยมันก็จะไม่ตรงไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะนี่ก็เป็นปัญหาข้อที่ห้าทีนี้เรามาดูปัญหาข้อที่หกบ้างปัญหาในเรื่องการจัดสรรรายจ่ายปัญหาในเรื่องการจัดสรรรายจ่ายเนี่ยมักจะเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวบุคคลครับตัวบุคคลในที่นี้ก็คือคณะบริหารนั่นเองครับบางครั้งคณะบริหารเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดนะฮะมีทรัพยากรเท่านี้แต่คิดที่จะทำการใหญ่เมื่อทำไปมันก็เกิดเป็นหนี้ครับที่ผูกพันต่อองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดจากคณะบริหารครับเป็นปัญหาที่หกนะเรื่องการจัดสรรรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่ผู้บริหารบางครั้งอยากจะทำอะไรเกินตัวเพื่ออยากให้ประชาชนเนี่ยเลือกตนมาอีกสมัยหนึ่งอย่างเงี้ยสมัยหน้าๆเราจะได้มีคะแนนเสียงก็เลยมุ่งที่จะทำไว้นักศึกษาสังเกตนะถ้านักการเมืองก็เข้ามาช่วงแรกนะปีแรกเนี่ย วาระแรกเนี่ยทำเต็มที่เลยนะเพื่อที่ได้ต่อได้ในภาระวาระที่สองจะได้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งอีกอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองที่ว่ามันสามารถเข้ามาแทรกแซงได้แล้วก็ปัญหาประการสุดท้ายครับปัญหาด้านกฎหมายที่เกี่ยวกับการคลังท้องถิ่นนักศึกษาเห็นได้ว่าสิ่งที่อาจารย์กล่าวมานะครับในเรื่องของกฎหมายกฎหมายเองเนี่ยก็พยายามที่จะบัญญัติรับรองรองรับนะในเรื่องของรายได้ของการคลังท้องถิ่นของรายจ่ายต่างๆนานาเนี่ยให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับต่อให้จะเขียนกฎหมาย มาเยอะแค่ไหนมันก็ไม่ครอบคลุมครับนักศึกษาเพราะว่าการที่จะออกเป็นพระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยมันจะต้องผ่านฝ่ายนิติบัญญัติครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องอาศัยกฎหมายยิบย่อยนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อกำหนดข้อบัญญัติข้อบังคับของเทศบาลของอบจเทศบัญญัติต่างๆที่เป็นกฎหมายย่อยๆที่อยู่ภายในท้องถิ่นนั้นนั่นเองนะครับเพราะคนในท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องเขียนกฎหมายขึ้นมานะโดยสภาของท้องถิ่นนั้นๆทีนี้ก็ต้องดูว่าสภาที่เราเลือกคนเหล่านั้นเข้าไปเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของกฎหมายหรือไม่หรือเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในท้องที่มานานแล้วเราเห็นหน้าค่าตาเราก็เลือกเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือไม่อันเนี้ยเป็นผลที่ส่งต่อมาถึง ในด้านกฎหมายนะครับในด้านกฎหมาย เพราะนั้นกฎหมายมันก็อาจจะถ้าเขียนโดยคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับ มันก็จะเกิดกฎหมายที่มันขัดแย้งที่มันไม่สอดคล้อง แล้วมันไม่รองรับต่อหลักในเรื่องของการจัดเก็บรายได้รายจ่ายต่างๆ ของงบประมาณเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ตามมานี่ฮะวันนี้จึงเป็นเรื่องสิ่งที่อาจารย์นำเสนออยู่เจ็ดส่วน ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการคลังนะของท้องถิ่นของไทยว่ามันมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นครับ จริงๆมีรายละเอียดมีตัวอย่างที่จะยกให้นักศึกษาเห็นมากมายเลยนะแต่ว่าก็ด้วยเวลาที่จำกัดครับก็เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน แต่ว่าหัวข้อก็จะอยู่ในเจ็ดหัวข้อนี้ครับปัญหาต่างๆนะครับอาจารย์ก็สโคปมาให้เท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เจอกันในเรื่องในวิชาการพัฒนาระบบคลังท้องถิ่นของเรานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับนักศึกษาครับ สวัสดีครับ